ลูกทุกคนนะคะ วันนี้ก็แม่หญิง ไม่ขึ้นไลฟ์นะลูกนะ นอนนะลูก นอน เพราะแม่คิดว่าพรุ่งนี้อยากจะไปวัดแต่เช้านะ เออ แม่จะลองตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปตักบาตรให้ทัน แล้วก็ แม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมไลฟ์สดให้แม่นะคะ มีคลิปมีอะไรก็ มาชมให้แม่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยว ต่อไปนี้แม่ก็จะพยายามนอนให้เร็ว พวกคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ สุขภาพก็ต้องดูแลนะลูก เวลาเราป่วยอ่ะ ไม่มีใครมาช่วยเรานะ การที่เรานอนดึกอ่ะมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพ ส่วนมากคนที่ป่วยอ่ะ เพราะว่าเขานอนดึก แล้วเขาก็น็อกไปเลย และโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเอ้าแล้วคนเขาทำงานกลางคืนทำไมเขาไม่เป็นไรเขาไม่เป็นอยู่แล้วพวกเขาพักผ่อนเต็มที่ คนทำงานกลางคืนเนี่ย เขาก็ไปนอนกลางวันนะแต่พวกเราอะทำงานกลางวัน แล้วกลางคืนก็นอนดึกอีก พวกคุณก็ต้องคิดนะ นะลูกนะ ต้องรักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น ชีวิต ร่างกายมันก็ต้องมีความสมดุล เราไม่ต้องไปห่วงใคร ห่วงตัวเอง จะได้มีแรงทำงาน โอ้ย พรุ่งนี้วันจันทร์ เรานอนดึกกันมานานแล้ว ต่อไปนี้แม่จะพาพวกคุณเข้าสู่ระบบ ส่วนใครจะทำตามหรือไม่แม่ก็ไม่อาจจะก้าวล่วง แต่สำหรับแม่หญิงอ่ะ แม่หญิงก็ ต้องเปลี่ยนวิธี การใช้ชีวิตแล้วนะคะ นอนดึกมันไม่ดี นอนดึกมันไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมลูก คือร่างกายคนเราเนี่ย พอมันเลย 4-5 ทุ่มไปแล้วนะ ถ้าเรายังมาทำโน่นทำเนี่ย ร่างกายเขาตกใจ พอเขาตกใจ เพราะมันเป็นเวลาพักผ่อนไง ร่างกายเขาจะมีระบบของเขา เขาตกใจ เขาจะสะสมไขมัน เขานึกว่าเราไม่สบาย เขาจะสะสมไขมันเพื่อช่วย รักษา เขาตกใจนะ เหมือนว่าร่างกายไม่สบายหรือเปล่า มันเกิดการกระตุ้นตลอดเวลาปกติเวลา5 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย เราต้องพักผ่อนแล้ว เพราะเรานอนดึกร่างกายมันตกใจ แล้วมันก็จะกักไขมันเอาไว้ แล้วเราทำให้เราอ้วนขึ้น แม่ไปฟังหมอพูด อีหลี <laughs> นะ ร่างกายมันตกใจ มันก็จะเกิดการ กักตุนไขมัน เพราะนั้นเราต้องรีบนอนรีบพักผ่อน พรุ่งนี้จะได้ตื่นมา สดชื่น มีโชคมีลาภกันสุขคนเด้อลูกเด้อนะคะ วันนี้แม่ไม่ได้ซื้อตำนอย เพราะว่า วันนี้แม่ปล่อยกบอ่ะ กบมันมี 77 ตัว แล้วก็รวมค่าปลาค่าอะไรรวมแล้ว 2,550 นอยมันออก 50 นอยมันออก 50 แล้วก็ 2 ตัว รอบสุดท้าย V มันก็ออก 77 โอ้ย แม่ว่า ไม่ได้ซื้อ แบบไม่คิดว่าจะมานะลูกทุกคนนะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ฮักเจ้าของ รักตัวเอง แล้วก็ไปดูคนตื่นธรรมเนี่ย ทำให้เรามองถึงบนโลกใบนี้ยังมีคนดีๆ มีภูมิความรู้ แล้วก็พาพวกเราไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แม่หญิงก็ดีใจที่ได้ติดตามอาจารย์เบียร์ แล้วก็ได้ไปเห็นแนวคิดนะคะ วิธีคิดวิธีดำเนินชีวิต โอเคแหละ อาจารย์เบียร์ท่านก็อาจจะพูดถึงพวกหมอดูร่างทรงอะไรแบบนี้ อันนี้มันก็เขาก็พูดในภาพรวมนะถามว่าแม่หญิงเป็นร่างทรงเป็นหมอดู แม่หญิงทำไมไม่โกรธอาจารย์เบียร์ แม่หญิงไม่โกรธท่าน เพราะว่ามันทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครชั่วทั้งหมดหรอก ถ้าเราไม่ได้เป็นคนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเสียใจแม่หญิงเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนดีพอ แม่หญิงไม่ได้มาหลอกลวงใคร อันนี้ถือว่าแม่หญิงพอใจแล้ว ส่วนว่าที่แม่หญิงแนะนำว่าต้องไปปล่อยปลาโน่นนี่นั่น อันนี้